นาสาธุ คุณพ่อใหญ่บุญมีแม่สงบน้องแม่เกี่ยวเกิดท่านคุณโยมนายนาพร้อมครอบครัว บำรุงวัดบ้านเก่าบ่อทุกอย่างทุกรายการในสองร้อยบาท อนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุพระมหาประเวศอาภาทโร บำรุงวัดในสองร้อยบาท เจ๊ไว้ค่าตาเขาบ่ฮะ บ่เห็นใหญ่ไว้มัน บ่ บ่เห็นเรามาตักบาตรเยอะคือปกติ แม่คนสวยโอ้ คนสวยตัวนี้ แม่ปณิดาตาทอง หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ พ่อฉลาดแม่เพ็ญมิตรเวชพันธ์พร้อมครอบครัวบำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการ ห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาน้อมจิตน้อมใจเด้อบัดนี้เด้อ ปันพนแพงบ่ได้ไปเนาะมื้อนี้เนาะ พนแพงเพิ่นมี งานบุญที่วัดเกาปุง เออแม่นา แม่ใหญ่มาอยู่บ่ ว่าไอ้เกี่ยว เป็นไงบุญมี แข็งแรงคักเด้มาใส่บาตรซุมื้อซุมื้อเด้เมื่อได้ยาก จงเป็นลูกเป็นหลานเนาะ เอ่อกันพ่อใหญ่บ่ได้ไปไส เอ่อบ่ได้ เนี่ยสะดวกก็มาเอาบุญซุมื้อซุมื้อ อ้าวคงจะพร้อมเนาะต่อไปขอเจริญพรคุณแม่ครู บุญฤดีดอกพิกุลได้เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่ตรงโมบูชาขอเจริญพร
ค่ะ ขอกราบหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกรูปนะคะ เตรียมเลยค่ะ เส งเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคำพี แสงธรรมส่องสองพันปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ได้ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องความแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้ แสงธรรมอยู่ คู่ โลกา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน
งานบ้าน
เรียงเป็นฐานอยู่
อาจารย์อมร
สอนกอง
นี่ครับซื้อเพิ่น
ปวงข้า
อาจารย์อมร
ปานุกร
บันบันแสนทุครับ
อืม
ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์รับดอกไม้ กราบไหว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิด
สาธุสาธุโอ้ดอกไม้ดอกบัวงาม เออ <laughs> สาธุสาธุพวงมาลัยงามเนาะ อืม
อะระหังสัมมา
<coughs> เป็นบูชาแล้ว
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มะยังภันเต ภิกษุ อาคานา ทายา ติสารเน นะ สา ปัญจ ศีลา นิยา จามา ทุติยมปี มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณะ ทายา ติสรณีนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จามา ต ติยมปี มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณะ ทายา ติสรณีนะสา ปัญจ ศีลานิยา จามา
ญาติโยมทั้งหลายเป็นบุคคลผู้มีบุญเด้อ สำรวมกายสำรวมวาจาของเราให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอม และก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
สา ธุ อามาพันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สา
ิ
ธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
น้อมจิตน้อมใจถวายบูชาเข้าพระพุทธ ภัตตาหารตามลำดับตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินา
วัตเมธานั
ทัตเมธานัง
ง ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธั
ปาริสุทธัง
ง นิพพานั
นิพพานัง
ง ปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
อิมั
อิมัง
งสุปพยัญชนะสัมปันนั
สุป
ง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนั
สาลีนัง
ง โอทนั
โอทนัง
ง โอทกังวร
อุทกังวรัง
ัง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาล
พร้อมีทั้งแกงกาบ
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวาราน
สะปิริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโน ชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานั
ญาตกานัง
ง การกตานั
กาลกตานัง
ง สัพพสัตตานั
สัพพสตานัง
ง ทีฆรตั
ทีฆรตัง
ง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์ โปรดจงร
โปรดัจงร
บ ภัตัตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
บ ภัตตาหาร พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวร
สุขในสวรรค์
รค์ สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญ ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ล ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจารย์
ครูปัชฌาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาลูกหลาน
บุตรธิดาลูกหลาน
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพาช
พร้อมทั้งบุรพชน
น บุรพาจารย์เทวดาอารักษ์
บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของขอจงให้สำเร
การให้สิ่งของ ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไขย
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโย โหต
สาธุ
ุ
ยกถวายพร้อมกันเลยเด้อเอาขึ้นว่างก้อนจะค่อยจับน้ำกัน ค่อยสาธุพร้อมกัน หนึ่งสองสาม สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
นะ <clears throat>